นี่คือไชน่าทาวน์เห็นไหม ไชน่าทาวน์
แล้วมันอยู่ไหนโรงแรม
คือข้างหน้าไงคะ
อ๋อเลี้ยวเหรอ
ไม่ใช่มันอยู่ตรงข้ามเรียว
ต้องเลี้ยวเข้าเลี้ยวใช่ไหม
มันอยู่ตรงข้าม
โกโคสเหรอ
อ่ะฮะใช่ มันจะมีโรงแรมหนึ่งดังมากที่นี่คือโรงแรมโกลด์โคสต์มันจะมีติ่มซำอยู่ถึงตีสามเลย
มันจะมีนมโตๆเต็มไปหมด
<laughs> คนนี้ป่าเสีย
จะมี ตูดใหญ่ๆนมโตๆมีประสบการณ์เต็มไปหมด
ประสบการณ์ในการเสิร์ฟ มีแต่ป้าๆทั้งนั้นอะ
อ่าจานปงมาถึงนี่นะต้องถึงเวกัส
แต่ดูไอ้ strip ดิเห็นดิมันโฆษณา มี strip ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยอะ โรงแรมเรียวดังมาก ก็ เมื่อก่อนก็มานอนอยู่อะนะ อันนั้นมันก็ลำอยู่
ปาล์มอร่อยนะปาล์มไอ้นี่ไอ้ บัฟเฟ่ซีฟู้ดอะเออลืมไป
อีกศูนย์จุดสองห้าไมล์เลี้ยวซ้าย
ปาล์มของเพย์บอยเนี่ย กินตอนเย็นก็ได้ กินแปงปอง
เนี่ยอ่าปิงแปงปิงแปงปอง ปิงแปงปองดังที่สุดเลย
เลี้ยวซ้ายแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
เอาไหนวะ
เนี่ยค่ะเลี้ยวเลี้ยวเนี่ยค่ะ เดี๋ยวปิดนี่ก่อน อืม แล้วก็ อ่าไปจอด แล้วเราจอดด้านหน้าค่ะ
อืม
นี่เราเข้าด้านหลัง จอดด้านหน้า เอ๊ะค่ะที่แล้วทำไมเขาถึงไปดูบ้านสองคนกับพี่จอนนะ
อืมเขาไม่ว่างเขาทำอะไรสักอย่าง
แล้วทำไมเขาถึงมาเวกัส คนเดียว
มาด้วย แล้วตัวเองมาทำอะไรเออใช่ อ๋อคราวที่แล้วเขาทำอะไรอย่าง เขากลับก่อนไงตัวเองก็เลยไปกับพี่จอน
อ๋อเหรอ
เล่นคอนเสิร์ตเสร็จมั้ง
นะ